ตอนที่สิบเก้าบางเรื่องยังไม่ชิน เช้าวันต่อมาเจียงเสี่ยวไปตื่นนอนตั้งแต่ฟ้าเริ่มสว่าง เมื่อเห็นว่าภรรยากับลูกยังไม่ตื่นนอนเจียงเสี่ยวไปจึงค่อยๆลุกจากที่นอน หากอยากสุขภาพดีตื่นนอนในตอนเช้าต้องเข้าห้องน้ำเพื่อขับถ่ายก่อนเป็นอันดับแรก ห้องน้ำในชนบทมักจะเป็นแบบส้วมซึมโดยทั่วไปจะใช้การขุดหลุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจากนั้นจะนำไม้กระดานมาวางพาดด้านบนให้นั่งได้สร้างข้อกั้นไว้ด้านบนคล้ายกับคอกเลี้ยงหมูส่วนด้านล่างเป็นส้วมซึม ดังนั้นปกติส้วมซึมในลักษณะนี้จะสร้างไว้ใกล้ๆคอกหมู ในตอนที่สร้างคอกหมูจะเว้นทางเดินไว้ที่ฝั่งด้านในแล้วค่อยขุดหลุมเอียงไว้ตรงทางเดินเวลาจะถ่ายหนักถ่ายเบาก็จะถ่ายใส่หลุมเอียงนี้ ดังนั้นนอกจากจะเรียกว่าส้วมซึมแล้วคนในชนบทก็จะเรียกส้วมแบบนี้ว่าส้วมนั่งยองอีกด้วย ที่บ้านของเจียงเสี่ยวไปไม่มีส้วมซึมพวกเขาใช้ร่วมกับบ้านของผู้เป็นพ่อ หลังจากขับถ่ายเสร็จคราวนี้เจียงเสี่ยวไปทำตัวไม่ถูกแล้ว ที่นี่ไม่มีกระดาษชำระ ในยุคสมัยนี้ชาวบ้านในชนบทจะใช้กับข้าวโพดเช็ดก้นหลังจากถ่ายหนักเสร็จ เมื่อชาวไร่หักข้าวโพดกลับบาจากไร่แล้วในตอนเย็นก็จะปอกข้าวโพดที่บ้านหลังจากเอากาบใบชั้นนอกออกพวกเขาจะเหลือใบที่ห่อหุ้มฝักข้าวโพดเอาไว้และเรียกใบด้านในว่ากับข้าวโพด จากนั้นพวกเขาก็จะมัดกับข้าวโพดไว้เป็นก้อนกลมหากไม่นำไปให้วัวกินก็จะนำมาเช็ดก้นตอนถ่ายหนัก เวลาใช้เจ้าสิ่งนี้เช็ดก้นมันทั้งหยาบทั้งขาดง่ายตอนที่เจียงเสี่ยวไปใช้มันเช็ดก้นเขายังเช็ดไปกลัวไปแถมตอนเช็ดเสร็จยังคันยิบยิบที่ก้นอีกด้วย ขนาดชายร่างใหญ่อย่างเขาใช้กับข้าวโพดเช็ดก้นยังคันยุบยิบจนแทบทนไม่ไหวขนาดนี้ก้นของภรรยาและลูกสาวของเขาบอบบางขนาดนั้นจะทนได้อย่างไร ไม่ฉันต้องไปซื้อกระดาษชำระ เจียงเสี่ยวไปพึมพำ จนกระทั่งเขาออกมาจากส้วมซึมและไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ริมร่องน้ำหลังบ้านซึ่งมีกลิ่นหญ้าต้นไม้และดินเขาถึงได้รู้สึกสดชื่นอีกครั้ง เขาต้องแปรงฟัน แต่หลังจากค้นหาอยู่นานเจียงเสี่ยวไปถึงพบว่าที่บ้านไม่มียาสีฟันและแปรงสีฟัน เจียงเสี่ยวไปหมดคำจะพูดเขาเพิ่งนึกได้ว่าตนเองคือคนที่กลับมาเกิดใหม่จึงติดนิสัยรักความสะอาดและรักษาสุขอนามัยของตนเองมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแต่ตอนนี้มันคือช่วงต้นของยุค แปดสิบ ผู้คนส่วนใหญ่ในชนบทไม่มีนิสัยชอบแปรงฟัน ต้องซื้อยาสีฟันและแปรงสีฟันแล้ว เจียงเสี่ยวไปตัดสินใจที่จะซื้อของเพิ่ม เขาจะให้ภรรยากับลูกแปรงฟันทั้งตอนเช้าและก่อนนอนทุกวันเพื่อให้ทั้งสองมีสุขภาพปากและฟันที่แข็งแรงแบบนี้เวลาที่ลูกสาวจุ๊บแก้มเขาก็จะได้มีแต่กลิ่นหอม อืมภรรยาด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่ได้จูจีกับเธอแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องของเวลาไม่ใช่หรือไง นึกถึงความตื่นเต้นนั้นเจียงเสี่ยวไปรู้สึกตื่นตัวอย่างบอกไม่ถูกเขาจึงรีบไปล้างหน้าล้างตาที่ถังน้ำในครัว ต่อมาเขาจะทำอาหารเช้าให้ภรรยาและลูกของเขาแล้ว เจียงเสี่ยวไปนวดแป้งที่ซื้อมาเมื่อวาน จากนั้นก็ต้มซุปใส่กระดูกหมูเขาไปที่แปลงผักเพื่อเด็ดแตงเทศมาหลังจากหั่นแตงเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ใส่แตงลงไปต้มกับซุปกระดูกหมู จากนั้นเขาก็สับเนื้อหมูให้ละเอียดแล้วซอยต้นหอมใส่ใส่เครื่องปรุงเล็กน้อยทำเป็นไส้หมูสับ รอจนแป้งได้ที่แล้วเขาก็เริ่มห่อซาลาเปา แป้งสาลีสองชั่งทำซาลาเปาลูกใหญ่ได้ประมาณหกสิบลูกแต่ละลูกแป้งบางไส้เยอะไส้ซาลาเปาเน้นเนื้อไม่เน้นต้นหอมเรียกได้ว่ามันคือซาลาเปาไส้หมูอย่างแท้จริง หลังจากเอาซาลาเปาที่ห่อเสร็จแล้วไปนึ่งเจียงเสี่ยวไปก็วุ่นอยู่หน้าเตา ปกติหลินเจียอินเป็นคนตื่นเช้ามาก แต่เมื่อเธอตื่นมาก็พบว่าบนเตียงไม่มีเจียงเสี่ยวไปแล้วหญิงสาวจึงอดที่จะสงสัยไม่ได้ เมื่อก่อนทุกครั้งที่เธอตื่นเจียงเสี่ยวไปจะยังหลับสนิทอยู่บนเตียงทำไมวันนี้เขาตื่นเช้าจัง เธอลุกจากเตียงแล้วเดินออกจากห้อง เมื่อเห็นว่าไฟในห้องครัวยังคงส่องแสงสว่างขณะเดียวกันเธอก็ได้กลิ่นหอมของอาหารลอยโชยมาจากด้านในหญิงสาวจึงเดินเข้าไป เมียจ๋าคุณตื่นแล้วหรือ เจียงเสี่ยวไปเห็นว่าหลินเจียอินเดินเข้ามาจึงรีบทักทายแล้วพูดต่ออีกว่าอีกเดี๋ยวซาลาเปาก็จะสุกแล้ว คุณทำซาลาเปาหรือ หลินเจียอินตกตะลึงอีกครั้งเธอคิดไม่ถึงเลยว่าเจียงเสี่ยวไปจะทำซาลาเปาเป็นด้วย ไม่ใช่แค่ซาลาเปาเท่านั้นนะผมยังทำซุปกระดูกใส่แตงเทศอีกด้วยต่อไปนี้เราต้องกินมื้อเช้าที่มีประโยชน์เจียงเสี่ยวไปพูด ตอนนี้หลินเจียอินถึงได้รู้ว่าในหม้อใบเล็กอีกใบยังมีซุปกระดูกใส่แตงอยู่ด้วย อีกทั้งบนเขียงยังมีซาลาเปาที่ยังไม่ได้นึ่งอีกหลายสิบลูก คุณไปล้างมือล้างหน้าก่อนอีกเดี๋ยวค่อยมากินซาลาเปาเจียงเสี่ยวไปบอก หลินเจียอินพูดขึ้นว่าใครเขากินข้าวเช้าขนาดนี้กันอีกอย่างชานชานยังไม่ตื่นเลย งั้นพวกเรารอชานชานตื่นแล้วค่อยกินพร้อมกันดีกว่า เจียงเสี่ยวไปคิดแล้วจึงพูดต่ออีกว่างั้นผมเอาซาลาเปาเปาหม้อนี้ไปให้เสี่ยวเหลยกับเสี่ยวอยู่ก่อนสองคนนั้นจะได้ห่อไปกินมื้อกลางวัน อืม หลินเจียอินพยักหน้าแล้วพูดขึ้นว่าคุณห่อซาลาเปาเยอะขนาดนี้อีกเดี๋ยวค่อยแบ่งไปให้พ่อกับแม่ทีหลัง เมียจ๋าเราไปด้วยกันนะ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะพลางพูดอย่างหน้าไม่อาย หลินเจียอินหน้าแดงในขณะที่มองค้อนเจียงเสี่ยวไป นับตั้งแต่ที่ผู้ชายคนนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเมื่อวานเขาก็ใช้โอกาสนี้เรียกเธอว่าเมียจ๋าโดยไม่กระดากปากเลยสักนิด อีกด้านหนึ่งเจียงเสี่ยวเหลยและเจียงเสี่ยวหยูตื่นนอนแต่เช้ามืดเพราะต้องไปโรงเรียนเจียงเสี่ยวหยูล้างหน้าเสร็จแล้วก็เตรียมจะไปนึ่งมันเทศกินเป็นอาหารเช้า จากนั้นเธอยังต้องนำไปเป็นอาหารกลางวันกับพี่ห้าอีกคนละสองลูก เด็กๆในชนบทเป็นผู้ใหญ่เร็วปกติพออายุสิบขวบก็สามารถหุงหาอาหารกินเองได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นเจียงเสี่ยวอยู่อายุสิบสองปีแล้วเธอจึงไม่ต้องให้แม่ของเธอตื่นแต่เช้ามืดเพื่อมาทำอาหารเช้าให้เธอกิน เสี่ยวเหลยเสี่ยวหยู เจียงเสี่ยวหยูเตรียมจะก่อไฟจู่ๆก็ได้ยินเสียงของเจียงเสี่ยวไปดังมาจากนอกบ้าน เช้าขนาดนี้แทนที่เจียงเสี่ยวไปจะเข้ามาทางประตูใหญ่แต่เขากลับเดินอ้อมไปยังประตูหลังครัวแทน เขารู้ว่าในตอนเช้าน้องห้าและน้องเล็กจะมาทำอาหารเช้าในครัวเวลานี้ประจำ เจียงเสี่ยวหยูหยุดงานในมือแล้วเดินไปเปิดประตูหลังบ้าน พี่รองมาเช้าขนาดนี้มีอะไรหรือเปล่า หลังจากถามจบเธอถึงได้เห็นว่าเจียงเสี่ยวไปยกกะละมังมาด้วยหนึ่งใบซึ่งในนั้นมีซาลาเปานึ่งนับสิบลูกที่ยังมีไอร้อนลอยกรุ่นขึ้นมา อา ซาลาเปา เจียงเสี่ยวหยูตาเป็นประกายเด็กสาวอุทานด้วยความตื่นเต้น เอาไปสิพี่เอามาให้ เจียงเสี่ยวไปยื่นกะละมังให้เธอและไม่ลืมที่จะพูดว่าเอาซาลาเปาออกไปแล้วคืนกะละมังมาให้พี่ด้วย ขอบคุณนะพี่รอง เจียงเสี่ยวอยู่ยิ้มหน้าบานเธอรับกะละมังมาอย่างไม่เกรงใจ เฮ้อเฮ้อพี่รองเอาซาลาเปามาให้เช้านี้ไม่ต้องนึ่งมันเทศกินแล้ว พี่รองพี่รวยแล้วหรือไง ในตอนนี้เจียงเสี่ยวเหลยที่เพิ่งล้างมือเสร็จเดินเข้ามาในครัวพอดี เขาเห็นตอนที่เจียงเสี่ยวไปเอาซาลาเปามาให้น้องเล็กแววตาของเขาก็เป็นประกายเช่นกันเขารีบวิ่งเข้ามาถามด้วยความตื่นเต้น เมื่อคืนพี่รองเพิ่งเอาเนื้อกระต่ายผัดและหมูตุ๋นมาให้ ตอนนี้เขาเอาซาลาเปามาให้อีกแล้วหากเขาไม่รวยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเนื้อและแป้งสาลี นายนี่ถามมากนักนะหรือว่าซาลาเปาไส้หมูยังปิดปากนายไม่ได้เจียงเสี่ยวไปพูดหยอกด้วยรอยยิ้ม ผมก็แค่ถามเอง เจียงเสี่ยวเลยทำเป็นพูดอย่างไม่พอใจ แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็วพี่รองถ้าพี่มีลู่ทางทำให้ตัวเองรวยก็อย่าลืมพาผมไปด้วยนะ เมื่อคืนเขาได้ยินพี่รองพูดตอนที่เอาเนื้อกระต่ายผัดและหมูตุ๋นมาให้พี่รองบอกว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการขึ้นเขาไปล่าสัตว์ขายเขาจึงกำลังคิดว่าการล่าสัตว์มันทั้งสนุกและยังสามารถนำไปขายแลกเงินได้อีก มันดีกว่าไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนตั้งเยอะ นายตั้งใจเรียนดีกว่า เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างเข้มงวด ในตอนนั้นที่เขากลายเป็นคนไม่เอาไหนดูเหมือนทุกคนต่างดูแคลนเขาทั้งนั้นมีเพียงแค่น้องห้าคนเดียวที่ยึดถือเขาเป็นแบบอย่างและใกล้ชิดกับเขายิ่งกว่าใคร แต่ในชาติที่แล้วเจียงเสี่ยวเลยเรียนจบมัธยมปลายแล้วก็เดินตามเส้นทางเก่าของเขาเข้าสู่วงการของพวกนักเลงสุดท้ายก็ติดคุกอยู่สอง ปี ชาตินี้เขาจะไม่ยอมให้น้องห้าเดินทางผิดอีกแล้ว เขาจะทำให้ทุกคนในครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อื้อ เจียงเสี่ยวเลยตอบกลับอย่างเซ็งๆเขาไม่เคยกลัวพ่อแม่แต่คนที่เขากลัวที่สุดก็คือพี่รองของเขานี่เองถึงขนาดที่ไม่กล้าต่อปากต่อคำกับพี่รองด้วยซ้ำเจียงเสี่ยวไปพูดกับเจียงเสี่ยวเลยแล้วก็เห็นว่าเจียงเสี่ยวอยู่เอาซาลาเปาออกไปแค่แปดลูกและเก็บที่เหลือเข้าไปในตู้เขาจึงพูดขึ้นว่าเสี่ยวอยู่เธอจะเก็บซาลาเปาทำไมรีบกินสิ เจียงเสี่ยวอยู่ตอบกลับหนูกับพี่ห้ากินคนละสองลูกและเอาไปกินตอนกลางวันอีกคนละสองลูกก็พอแล้วที่เหลือเก็บไว้ให้พ่อแม่และถิงถิง น้องเล็กของเขาช่างรู้เรื่องรู้ราวดีจริง ฮ่าฮ่า เจียงเสี่ยวไปทั้งชื่นชมและสงสารเขาพูดว่าเธอกับเสี่ยวเหลยกินให้อิ่มก่อนที่เหลือค่อยเอาไปกินตอนกลางวันไม่ต้องห่วงส่วนของพวกพ่อกับแม่อีกเดี๋ยวพี่จะยกมาให้ทีหลัง ยอดไปเลยจะได้กินได้เต็มที่เสียทีเจียงเสี่ยวเหลยพูดด้วยความดีใจ ส่วนเจียงเสี่ยวอยู่ยิ้มจนดวงตากลายเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแล้ว เจียงเสี่ยวไปเดินจากไปด้วยรอยยิ้มแต่เขาไม่ได้รีบร้อนกลับบ้านทว่ากลับเดินไปทางริมแม่น้ำแทน